สวัสดีทุกท่านกันด้วยวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นมุมมองบุคคลที่ 3 ในโหมด Versus กันนะ อันดับแรกเลยเข้าเวิร์กช็อปนะครับผมนะ พิมพ์นะครับ PS3 นะครับนะ แล้วก็อันนี้นะครับนะ กดเข้าไป แล้วก็สมัคร เสร็จแล้วก็ไปดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับผมนะ คลิกไปนะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัวนี้มาเลยนะ คุณจะดาวน์โหลดหรือว่าจะ Copy ก็ได้นะ แล้วแต่คุณเลยนะ หรือว่า Copy ข้อความอะไรก็ได้นะ แล้วแต่คุณเลย แต่ว่าผมดาวน์โหลดมันก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับผมนะ เราได้ไฟล์นี้มาแล้วเราก็เข้าไปที่หน้าหลักเลยนะครับผมนะ เข้าไปหาโฟลเดอร์เกมนะครับผมนะ เปิดหาไฟล์ในโฟลเดอร์เกม เข้าไปที่ Left 4 Dead แล้วหาไฟล์โฟลเดอร์เกม แล้วก็เข้าไปที่นี่นะ Left 4 Dead 2 แล้วก็หาเนี่ยครับไฟล์นี้เลย cfg นะกดเข้าไปแล้วเราก็ลากไฟล์ตัวที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยลงไปเลยนะโอเคลงเรียบร้อย จากนั้นทำไงต่อนะ จากนั้นเข้าเกมครับผมนะ โอเคมา แล้วก็มา setting ค่าตรงนี้เลยนะครับผมนะคีย์บอร์ดเมาส์แล้วก็ปรับเลื่อนมาเลื่อนไปสุดเลยนี่นะ อันนี้คือเปิดปิด เปิดการใช้มุมมองบุคคลที่ 3 นะผมจะเป็น N แล้วกัน ส่วนอันนี้เป็น zoom in ก็จะเป็นใช้เป็น B แล้วก็อันนี้ out คือ V โอเค แล้วกด apply จากนั้นก็ลอง test กันนะครับผมนะเปิดใช้งาน zoom in zoom out นะครับผมนะ ได้หมดเลย ปิดใช้งาน นี่นะครับนะ โอเค พอเราได้อย่างนี้แล้วก็ออกนะครับผมนะ ออกเสร็จแล้วไงต่อไปที่ add-on ไปที่ mod ตัวเดิมเลย แล้วก็กดยกเลิกสมัครไปเลยนะครับผมนะ โอเค เรากดยกเลิกแล้ว แล้วก็ไปลง mod ตัวนี้นะครับผมนะ Third Person View นะครับผมนะ พิมพ์เข้าไปนะ พิมพ์ Third Person View เนี่ย เปิดไปเจอเลยเนี่ย พิมพ์ไปนะก๊อปวางไปเลยอ่ะ Third Person View เนี่ย ขึ้นมาแล้วครับผมนะ ก็ทำการลงไปกดสมัครสมาชิกไปเรียบร้อยเลย โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 ในเดี๋ยวลองดูเนี่ย เนี่ยก็เล่นได้ปกตินะเว้ยเพื่อน แต่ข้อเสียคือ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนทีมได้นะครับผมนะเราจะกด M แล้วจะกดไม่ได้เลยนะ เนี่ย กด M แล้วกดไม่ได้นะกดเปลี่ยนทีมไม่ได้นะ ข้อเสียหลักๆเลยแล้วก็ตรงแถบนี้เราจะไม่เห็น ชื่อของฝ่ายผู้ติดเชื้อนะโอเคก็ จบละกับวิธีการเล่นมุมมองบุคคลที่ 3 ในโหมด Versus นะก็เป็นไงบ้างชอบก็กดติดตามนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอน สาระอีกนะว่ามีอะไรให้น่าเล่นบ้างนะครับผมนะ